เมื่อท่านเจ้าคุณหันษาได้โพสต์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งท่านไซยดอพระตันตวิโรจนะก็ถือว่าเป็นครูรูปเดียวกัน เพียงแต่ว่าท่านหันษาเนี่ย ท่านไปปฏิบัติทีหลัง ก็จึงต้องกราบสักการะนะหลวงพ่อไซยดอจีนะ พระมหาเถระผู้ทุ่มเทชีวิตพาศิษย์มุ่งสู่ทางสายเอกพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ ความเจริญก้าวหน้าในธรรมจำเป็นต้องอาศัยกัลยาณมิตรช่วยชี้บอกทางให้เกิดแรงบันดาลใจใฝ่ปฏิบัติ และก็ขจัดปัดเป่าความโง่เขลาในดวงจิต ตลอดเส้นทางของการก้าวเดินตามทางสายเอกนั้นในกัลยาณมิตรจึงเริ่มต้นจากพระพุทธเจ้าและเหล่าอริยสาวก รวมถึงครูบาอาจารย์ซึ่งมีหลวงพ่อไซยดอจีภัตตวิโรจนะเป็นต้น จึงทำให้ชีวิตของการเป็นพระภิกษุยังคงอยู่รอดปลอดภัยมาจนทุกวันนี้ ย้ำคำเตือนของหลวงพ่อยังดังกึกก้องอยู่ในหูมาโดยตลอดว่าจงรักษาอุณหภูมิของการปฏิบัติไว้ในทุกๆที่ที่ไป จงตั้งใจพาลูกศิษย์ปฏิบัติ และก็จงตั้งสำนักกรรมฐานเพื่อเป็นสะพานพาคนได้บรรลุมรรคผลและวันอายุวัฒนมงคลจึงเป็นวันอาจริยบูชาที่เหล่าศิษย์พากันมากราบสักการะ ขอรับพลังใจพร้อมทั้งขอบพระคุณที่หลวงพ่อได้ย้ำเตือน และก็พาพวกเราเดินบนเส้นทางสายเอกที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เพื่อความบริสุทธิ์ดับทุกโศกในเรือนใจก้าวเดินไปสู่กระแสพระนิพพาน นี่คือทั้งหมดของความในใจของท่านเจ้าคุณหันษาได้กล่าวถึงพระเดชพระคุณผู้มีบทบาทในแวดวงของสหภาพเมียนมารวมถึงประเทศไทย ก็มีลูกศิษย์หลายๆท่านนะท่านเมธาที่แต่ก่อนก็เป็นหัวหน้าฝ่ายวิปัสสนาหรือไงตอนนี้เจ้าคุณบุญชิตหรือเจ้าคณะกทมก็มาเป็นประธาน ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนา ธุระและที่สำคัญก็มีพระภิกษุสามเณรหลายๆรูปได้ไปปฏิบัติ แล้วก็นำหลักธรรมของท่านนะนะแนวทางการปฏิบัติยุบหนอพองหนอมาตีแผ่เผยแผ่ที่ประเทศไทย แล้วก็ตั้งสำนักเป็นสาขาอย่างเช่นสาขาวิริยธรรมโม วิริยธรรมสถานอะไรของท่านไซยดออยู่ที่ปากช่องโคราชเนี่ยนะท่านมหาสนามชัยนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเอกที่เคยไปปฏิบัติร่วมตั้งแต่สมัยก่อนตอนนี้ก็มาเป็นผู้ช่วยสำคัญเลยทีเดียวก็กราบอนุโมทนาขอบคุณที่ท่านตีแผ่ข่าวสารอันเป็นมงคลนี้แด่มวลมหาประชาชน